สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดระเบียบสังฆมณฑลทันทีหลังตั้งกรุง ครั้งที่ยกทัพไปปราบชุมนุมเจ้าพระฝาง เมื่อทรงเห็นว่าพระสงฆ์ทางฝ่ายหัวเหนือ มัวหมอง ก็ได้อาราธนาพระราชคณะจากในกรุงไปสั่งสอน ทำให้พระสงฆ์กลับบริสุทธิ์และเป็นปกติสุขขึ้น นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมุ่งมั่นในการสืบเสาะค้นหาต้นฉบับพระไตรปิฎกภาษาบาลีที่ยังเหลืออยู่หลังจากเสียกรุง เพื่อนำมาคัดลอกจำลองไว้สำหรับการสร้างพระไตรปิฎกฉบับหลวงต่อไป ซึ่งจะเห็นได้จากเมื่อคราวที่เสด็จไปปราบชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราชเมื่อพ.ศ. 2312 ได้มีรับสั่งให้ขอยืมคัมภีร์พระไตรปิฎกจากนครศรีธรรมราชบรรทุกเรือเข้ามาคัดลอกในกรุงธนบุรี และในปีถัดมาในคราวที่เสด็จไปปราบชุมนุมเจ้าพระฝางที่เมืองอุตรดิตถ์ได้โปรดเกล้าให้นำพระไตรปิฎกลงมาด้วย ต้นฉบับที่ได้จากเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งนับเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ในการสังคายนาพระไตรปิฎกในสมัยต่อมา สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตากฎหมายว่าด้วย วัดปฏิบัติในทางธรรมวินัยของพระสงฆ์พ.ศ. 2316 โดยถือเป็นต้นฉบับกฎหมายพระสงฆ์ฉบับแรกของไทย และทรงนำแนวคิดทางพระพุทธศาสนามาใช้เป็นหลักในการจัดระเบียบสังคมในสมัยนั้นด้วย สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดอารามต่างๆเป็นจำนวนมาก และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงเช่น วัดอินทารามวรวิหาร วัดระฆังโฆสิตนารามวรมหาวิหาร วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร วัดอรุณราชวรารามวรวิหาร วัดโมลีโลกยารามวรวิหาร วัดราชคฤห์วรวิหาร วัดเสาธงหิน เป็นต้น ภายหลังจากรบชนะที่เมืองเวียงจันทร์ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และพระบางกลับมายังกรุงธนบุรี โดยให้จัดเรือกระบวนพยุหยาตราชลมารคจำนวน 246 ลำ และเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปรับด้วยพระองค์เอง แล้วโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระแก้วมรกต ไปประดิษฐานไว้ณพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดเกล้าให้บำรุงการศึกษาตามวัดต่างๆ และยังโปรดเกล้าให้ตั้งหอหนังสือขึ้นเช่นเดียวกับสมัยอยุธยา ซึ่งคงเทียบได้กับหอพระสมุดในระยะหลัง นอกจากนี้ ยังโปรดเกล้าให้แสวงหาและรวบรวมตำราต่างๆ ที่กระจัดกระจายไปเมื่อคราวกรุงแตกไว้ที่พระอารามหลวง หรือหามาจำลองไว้เป็นแบบฉบับเพื่อใช้ศึกษาเล่าเรียน สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรียังโปรดเกล้าพระราชทานที่ดินให้สร้างโบสถ์วัดซางตาครูส ภายหลังจากที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปปราบชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราชเมื่อปีพ.ศ. 2312 ทรงนำตัวละครผู้หญิงของเจ้านครศรีธรรมราชเข้ามาเป็นครูฝึกหัดร่วมกับพวกละครที่ทรงรวบรวมได้จากที่อื่น แล้วจัดตั้งเป็นละครหลวงของกรุงธนบุรี โดยยึดแบบฉบับการฝึกละครของกรุงศรีอยุธยา นอกจากนี้ ยังได้ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ เพื่อให้คณะละครหลวงได้นำไปฝึกหัดออกแสดงด้วย ดังนั้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ฟื้นฟูอย่างเต็มที่เพื่อสร้างบรรยากาศให้รื่นเริงคลึกครื้นเหมือนสมัยกรุงศรีอยุธยา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประชาชนทั่วไปเปิดการฝึกสอนและออกโรงเล่นได้อิสระ เครื่องแต่งกายไม่ว่าจะเป็นเครื่องต้น เครื่องทรงก็แต่งกันตาม ลักษณะเรื่อง ส่งผลให้ศิลปะการละครของไทยซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองมากตอนปลายอยุธยากลับฟื้นตัวขึ้นใหม่ โปรดเกล้าให้สร้างสมุดภาพไตรภูมิขึ้นเมื่อพ.ศ. 2319 ซึ่งนับได้ว่าเป็นสมุดภาพไตรภูมิขนาดใหญ่เล่มหนึ่งของไทย เมื่อคลี่ออกจะมีความยาวถึง 34.72 เมตร เขียนด้วยสีลงในสมุดทั้งสองด้าน โดยฝีมือช่างเขียนสีคน ปัจจุบันได้เก็บรักษาไว้ณหอสมุดแห่งชาติท่าวาสุกีกรุงเทพ และอีกฉบับเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี ซึ่งได้ซื้อไปจากประเทศไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2436 ทรงมีพระราชดำริว่าช่างไทยสมัยธนบุรีมีเหลืออยู่น้อยมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รวบรวมและฟื้นฟูการช่างซิบหมูขึ้นใหม่ แต่เนื่องจากมีเวลาจำกัด บ้านเมืองอยู่ในระหว่างสงคราม สิ่งของที่เป็นฝีมือช่างชั้นดีประณีตงดงามในสมัยกรุงธนบุรีจึงหาได้ยาก แต่ที่มีให้เห็นอยู่บ้างได้แก่ พระแท่นบรรทมของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ประดิษฐานอยู่ที่วัดอินทาราม พระแท่นสำหรับทรงเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ประดิษฐานอยู่ในวัดพระวิหารเล็กหน้าพระปรางวัดอรุณราชวราราม ตู้ลายรดน้ำที่มีสักหลาดแจ้งชัดเจนว่าสร้างในสมัยกรุงธนบุรี อยู่ในหอพระสมุติวชิรายาน ภายในหอสมุดแห่งชาติ และท้องพระโรงพระราชวังเดิม ซึ่งเคยเป็นที่ประทับและเสด็จออกว่าราชการ ปัจจุบันอยู่ในการดูแลของกองทัพเรือ ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์เมื่อวันอาทิตย์เดือน 6 ขึ้น 1 ค่ำปีฉลู จุลศักราช 1132 ตรงกับปีพ.ศ. 2313 เป็นปีที่ 3 ในรัชกาลของพระองค์ ทรงพระราชนิพนธ์ไว้สีเล่มสมุดไทยคือ เล่ม 1 ตอนพระมงกุฎ เล่ม 2 ตอนหนุมานเกี้ยววาลินจนท้าวมาลีวราชมา เล่ม 3 ตอนท้าวมาลีวราชพิพากษา และเล่มสีทศกัณฐ์ตั้งพิธีทรายกวด พระลักษณ์ต้องหอกกบิลพัทจนถูกผมทศกัณฐ์กับนางมณโฑ ครั้นถึงปีพ.ศ. 2325 ขณะนั้นกรุงธนบุรีมีอายุได้ 15 ปี พญาสันกับพวกได้ก่อกบฏ สมเด็จเจ้าพญามหากษัตริย์ศึก ซึ่งขณะนั้นไปทำศึกกับเขมรจึงกลับมายังกรุงธนบุรี เห็นว่าความไม่สงบของบ้านเมืองเกิดจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีสติวิปลาส จึงให้นำไปสำเร็จโทษโดยการตัดพระเศียรณป้อมวิชัยประสิทธิ์ แล้วฝังพระบรมศพที่วัดบางยี่เรือใต้ เมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2325 เสด็จสวรรคตขณะมีพระชนมพรรษาได้ 48 พรรษา สิริรวมครองราชย์ได้ 15 ปี และถือเป็นจุดสิ้นสุดของกรุงธนบุรี จากนั้นจึงได้สืบสวนความผิดของผู้ก่อกบฏ แล้วตัดสินให้นำพญาสันกับพวกไปประหารชีวิตในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากแนวคิดดังกล่าวแล้ว ยังมีแนวคิดอื่น เช่น ที่เสนอว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงถูกสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทำรัฐประหาร และแนวคิดที่ว่าพระองค์ทรงสละราชบัลลังก์และลาผนวชไปยังนครศรีธรรมราชเป็นต้น
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป